สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม อัญมณีมีมากมายหลายชนิด แต่ละชนิดมีจุดเด่นจุดสวยที่แตกต่างกันไป การให้ค่าขึ้นกับความสวยงามในเนื้อพลอย เนื้อเพชร setting ก็มีค่ามีราคา งานบางชิ้น setting ใช้ฝีมือและวิธีการฝังที่ละเอียดประณีต ค่าแรงก็จะสูง ทั้งนี้เราพูดถึงงานใหม่งานมือหนึ่ง แต่หากเป็นงานหลุดจำนำที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว มีผู้ที่ยอมขายขาดทุนมาก่อนหน้าแล้ว ดังนั้นการใช้งานหลุดจำนำที่มีสภาพดี ก็เหมือนเราเลือกซื้อสินค้าที่คุ้มค่าคุ้มราคา วันนี้นำเสนอสินค้า สิบเอ็ด รายการ สินค้าชิ้นแรก สร้อยข้อมือไพลินคั่นเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดหก กรัม ประดับเพชรเม็ดละ แปด ตัง สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดเก้าหก กะรัต ไพลิน เจ็ด กะรัต สร้อยยาว สิบแปด เซน รวมตะขอตัว เอส ราคา สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่จัดไพลิน หนึ่ง เม็ด สลับกับเพชร สอง เม็ด รอบวง ไพลินมีความใส สีฟ้าอ่อน เล่นแสงล้อไฟดีไปกับเพชรในงานชิ้นนี้เลยค่ะ ตะขอก็มาในสภาพหนาแข็งแรง งาน setting แบบนี้สามารถใส่ติดข้อมือเพิ่มความหรูหราในการแต่งกายค่ะ แหวนซิทริน ล้อมซิทริน ประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดสี่ กรัม ประดับเพชรกุหลาบเม็ดละ หนึ่ง ตัง สี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดศูนย์สี่ กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำพลอยซิทรินสองสีมาประดับรวมกัน โดยสีตรงกลางจะเป็นสีเหลืองอ่อนและล้อมด้วยซิทรินสีเหลืองอมส้มที่เข้มขึ้น เป็นงานที่ใส่ขึ้นมาแล้วสวยสะดุดตาค่ะ แหวนหยกพม่า เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก สองจุดแปด กรัม หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา เจ็ดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหยกล้วนนะคะ ไม่มีการประดับด้วยเพชรหรืออัญมณีอื่นเลย เป็นงานที่อวดโฉมความสวยงามของหยกล้วนๆค่ะ หยกจะเป็นสีเขียวอ่อน และจะมีเขียวเข้มตามลวดลายของหยกนะคะ มีความเชื่อว่าการมีหยกประดับไว้บนตัวจะทำให้ช่วยเรื่องสุขภาพค่ะ แหวนพลอยประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดแปด กรัม ประดับเพชรเม็ดละ หนึ่งตัง สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัต พลอยประกอบด้วยทับทิมพม่า มรกตและบุษราคัม รวม เจ็ด กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานพลอยหน้ากว้างที่สีสันสดใสค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชอบงานพลอยหลากสีนะคะ พลอยแต่ละเม็ดที่มามีสภาพดีไม่มีบิ่นหรือร้าวค่ะ งาน setting ดอกไม้สีสันสวยสดใสแบบนี้ใส่ขึ้นมาก็จะดูมีชีวิตชีวาค่ะ ต่างหูเขียวส่องเจียระไนแท่ง เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม ชิ้นงานขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่ง เซน ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท งานเขียวส่องแบบนี้ไม่ค่อยได้พบเห็นนะคะ โดยการนำเขียวส่องที่มีความใสสวย เจียระไนแบบแท่งและหุ้มด้านบนและล่าง เป็นงานที่สวยแปลกตาชิ้นหนึ่งค่ะ ปกติแล้วงานที่เจียระไนแท่งแบบนี้จะเป็นโกเมนนะคะ งานชิ้นนี้ใช้เขียวส่องก็ถือว่าเป็นงานที่หายากชิ้นหนึ่งค่ะ การประมาณขนาดสินค้าขอให้คุณลูกค้านำไม้บรรทัด วัดตามขนาดที่วัดให้จะใกล้เคียงความจริงที่สุดค่ะ แหวนมรกตพวงองุ่น เรือนทอง สิบเค หรือทอง สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หนัก หนึ่งจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชรกุหลาบ หนึ่งตัง หนึ่งเม็ด หน้าแหวนขนาด ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา ห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กนะคะ เป็นงานที่นำมรกตเม็ดเล็กๆมาฝังเป็นผลองุ่น ชิ้นงานเหมือนเป็นพวงองุ่นและประดับเพชรด้านบนของช่อ เป็นงานเล็กน่ารักที่สามารถใส่ติดนิ้วเป็นแหวนประจำตัวได้เลยค่ะ มรกตถึงจะเม็ดเล็กแต่ก็เป็นมรกตที่ไฟดีค่ะ ต่างหูและบาโดไรท์ประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบสามจุดหก กรัม ประดับเพชรเม็ดละ หนึ่งตัง สามสิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดสามแปด กะรัต ชิ้นงานขนาด สองคูณสองจุดสอง เซน ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แลบบาโดไลท์ในงานชิ้นนี้มีเฉดสีเทาปนน้ำเงิน ความโดดเด่นของพลอยชนิดนี้คือมีความวาวแบบแก้ว setting งานนำพลอยเม็ดใหญ่สองเม็ดมาประดับและแต่งแต้มด้วยเพชรด้านบน หากเราแต่งกายในชุดที่เข้าสีและประดับต่างหูชิ้นนี้ ก็จะทำให้ดูมีความลงตัวในการแต่งกายด้วยพลอยที่ไม่ได้พบเห็นทั่วไปค่ะ แหวนไพลินกาญล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดสาม กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สาม ตัง ยี่สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดแปด กะรัต ไพลินกาญ สามจุดเก้าสี่ กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดห้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบจุดห้า ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท งานชิ้นนี้จุดเด่นอยู่ที่ไพลินกาญ สามจุดเก้าสี่ กะรัต ที่มีความใสสะอาด งาน setting สไตล์เรียบหรูไม่ฉูดฉาด เน้นความสวยงามของพลอยเม็ดใหญ่ ส่วนเพชรที่ล้อมและประดับบ่าข้างก็คัดเกรดมาอย่างดี มีความขาวและเล่นไฟดี ล้อไปกับคุณภาพของไพลินเม็ดกลางค่ะ ความสวยใสและสะอาดของไพลินจะเป็นจุดดึงดูดสายตาของงานชิ้นนี้ค่ะ แหวนอเมทิสต์บ่าข้างเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชร สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้นำ อเมทิสต์เจียระไนแบบ Emerald Cut และประดับบ่าข้างด้วยเพชร เป็นงาน setting plain plain ที่ไม่ฉูดฉาดอะไร แต่ความสวยอยู่ที่ความโดดเด่นของพลอยสีม่วงอเมทิสต์เม็ดกลาง และเพชรที่ประดับบ่าข้างค่ะ เป็นงานคลาสสิกชิ้นหนึ่งที่สามารถใส่ติดนิ้วได้ในชีวิตประจำวันค่ะ แหวนไพลินจันทร์ล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สิบจุดแปด กรัม ประดับเพชรเม็ดละ หก ตัง สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดเก้าหก กะรัต ไพลิน สามจุดห้าเก้าแปด กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดสี่ เซน แหวนเบอร์ ห้าเก้า ราคา ห้าหมื่นสี่พัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เซอร์พลอยเป็นเม็ดนะคะ ไม่ได้เซอร์ with setting ค่ะ เพราะฉะนั้นใบเซอร์จะระบุน้ำหนักของพลอยไว้และความกว้างยาวหนาของเม็ดพลอยนะคะ ไพลินจันทร์มีความแตกต่างจากไพลินกาญคือสีจะออกน้ำเงินอมเขียวค่ะ งานชิ้นนี้พลอยสวย มีความใส สะอาดและเล่นไฟดีค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นแหวนไพลินฝังแบบล็อกไร้หนามประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรรวม สามสิบเจ็ด เม็ด ศูนย์จุดเจ็ดสี่ กะรัต หน้าแหวนสูง สองจุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบจุดห้า ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ใช้เทคนิคการฝังแบบล็อกไร้หนาม จะทำให้พลอยแต่ละเม็ดมีการเล่นแสง ล้อไฟดีเมื่อมาประกบรวมกันบนหน้าแหวนก็ยิ่งทำให้การล้อไฟของพลอยดียิ่งขึ้นค่ะ เป็นงานดีไซน์สวย แปลกตาไม่ซ้ำใคร เป็นงานละเอียดหน้ากว้างชิ้นหนึ่งค่ะ ใส่ประดับขึ้นมาจะดูโดดเด่นเต็มหน้านิ้วค่ะ ทางร้านซูมให้เห็นเทคนิคการฝังที่ทำให้พลอยล้อไฟดีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ